Hi
สวัสดีครับ
วันนี้คือพี่พิมพ์กำกับให้เป็น basic ที่สุด And your eyes. Look at my eyes. I want you to focus. I don't want you to look too high. Focus. You really focus on where you're going and to run. เราเน้น inner เน้นสีหน้า เน้นความหล่อของน้อง You've got to focus. You know exactly what you're doing. And you're like, hmm, everything cool, sharp movements, zip up. I'm going down. Ready? Look at the driver. Let's go.
We have to walk next to the car. We look really cool with Adidas, and we see the car, and we're like, I can beat you.
So I'm gonna start with Kachang, and then I'm gonna go Andy, and I'm gonna go Louis. อยากให้คัจจังไปก่อน เพื่อที่แอนดี้กับลูอิสจะได้ดู Kachang, you need to really be focused on exactly where the camera is. Please don't look at the camera. And don't forget the end. When you finish running, don't forget, do not stop and smile and like, okay, what do we do next? Until we hear cut.
วันนี้ก็มั่นใจมาก ดูสิ่งที่พี่ซอนยาสอนแล้วแบบ น่าจะทุกคนทำได้ดีอะครับ
You're gonna have to remember that everything that I have taught you and, and use your, you know, your facial expression, everything from the inside, okay?
Boys, today is the last campaign. This is it. We need to give it everything we have. Love you guys. Let's do it.
ทีมต่อไปครับ ทีมซอนยาครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ทีมซอนยาเนี่ยฉลาดในการเลือกอันดับ ด้วยประสบการณ์หลาย ๆ ครั้งเจอปัญหาเรื่องแสงตลอด และวันนี้ก็ฉลาดแล้วค่ะ
พูดมาจน episode ที่ แปด ก็ไม่เคยฟัง มาเรียนรู้จน episode ที่ เก้า ก็ดีใจด้วย
จับเวลาเลยป่ะ โอเคค่ะคัจจัง come here.
ตอนที่พี่ซอนยาบอกว่าให้กระจังไปลำดับหนึ่งเนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ยังไม่รู้ว่าพี่ซอนยาจะให้ใครเดิน Final Walk น่าจะเป็นลุยส์ ผมก็มาทำหน้าที่ดันลุยส์ให้ได้ครับ
น้องพร้อมค่ะ
Action!
เหตุผลที่พิมพ์เลือกลำดับอันนี้เนี่ยก็คืออยากให้คัจจังไปก่อน เพื่อที่แอนดี้กับลูอิสจะได้ดูแอนดี้กับลูอิสก็จะได้ช่วยเพื่อนในช่วงที่เวลาที่เรากำกับไม่ได้คัจจังจะได้ไม่ตื่นเต้น ให้คัจจังไปก่อนเลย มีกวนตีน turn yep.
ในความรู้สึกคัจจังนะครับก็คือไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่พี่ซอนยาวางไว้อะทำได้หมด
Get ready. Look up.
One two go. Slow slow slow.
คัดจังเนี่ยดูรู้เลยว่าไม่ค่อยแข็งแรง วิ่งก็เยาะแยะเยาะแยะ
ตื่นเต้นด้วยอะครับ แล้วสุดท้ายก็ผมเลยจุดที่เขาวางไว้อะครับ
ขอสีหน้าจริงจังท้าทายรถอะนะ
เทคที่สองนะครับ
เทคที่สองเนี่ยพี่ซอนเนี่ยก็พูดถึงเอามือวางไว้บนกระโปรงรถ แล้วก็หมุนตัวให้ feeling คัจจังออกมา
การมีหมุนอะไรของเขาเนี่ยมันมันก็น่ารักดีทำให้เราเห็นความสดใสของเขา โอ้ starting เป็นท่านั้นเหรอ สงสัยเหนื่อยมั้ง
One two go
take ที่สองเนี่ยรู้แล้วว่าจุดไหนคือต้อง slow แล้วจุดไหนต้องหยุด ก็ตอนทำทำได้หมด
ชะลอ
Pose Pose
มันแตกต่างดีตอนแรกก็
ดูดูเป็นผู้ชายดี
แปลกๆอืมใช่ใช่ใช่
อันที่สองเนี่ยดูดีกว่าอันแรก อันแรกมันยังดูแบบแปลก
เชิญคนต่อไปครับ แอนดี้
Okay, we start here. We want attitude. All right? Attitude. You're like, dude.
First take, she told me to like look really cool and everything look very, take a look at the car, like like this car is um, you know very beautiful and expensive, and then look at the driver, give a nod, run off, do celebration, and a strong pose after that, and then uh, yeah, that's, that's for the first scene.
พร้อมค่ะ
Action!
ด้านข้างหล่อมาก
Attitude is a cool car. Nod. Look down at your feet.
One two go.
คือเหมือน robot อะ
ใช่ใช่
คือไม่ไม่ไม่มีการ improvise ไม่มีการ acting ไม่มีการสัมผัสรถ คือมาถึงปุ๊บวิ่งอย่างเดียว
แอนดี้คนที่สองแอนดี้ก็ควบคุมอารมณ์ได้ก็หวังว่ากรรมการจะชอบครับ
Action!
เทคที่สองนะครับ
แต่ถ้ามุมแคบ
เดินไปข้างหลังรถค่ะ แอนดี้ก็แข็งมากเลย acting ไม่มีเลย เหมือน robot อะคือกดโปรแกรมให้ทำอะไรแค่นั้นคิดนอกกรอบไม่เป็น
Look forward. Concentrate. One two go.
แอนดี้แอนดี้ก็ผมก็ยังรู้สึกว่ามันนิ่งมันดูดูเป็นทหารไปนิดนึง มันยังขาดความ happy ความ vibe ของความสดใส ความสนุกร่าเริงนะ
โอ้นี่จับรถน้อยมาก
อืมไม่ได้จับเลย เสียดาย เพราะว่าหล่อแล้วท่าวิ่งอะไรดูดี
คนต่อไปครับลุยส์เชิญ mentor ครับจับเวลาครับ
I was the last one to go, so I got to see Kachan and Andy do their performances. So I, I saw what I needed to do.
เน้นหล่อ เน้นเรียบ เน้น cool ลูอิสก็ทำได้ทุกอย่าง ก็เลยเน้นให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
ลูอิสนะดีมาก คือการสัมผัสรถอะไรเนี่ยดีกระโดดขึ้นรถนะคะ แต่ก็อาจจะหนักก้นไปนิดนึง
พร้อม One two go.
Slow down! Slow!
โอ้ย
ทำไปแล้ว
ตอนจบถ้าไม่ได้เป็นท่าแบบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่รู้สิพอทำอย่างนั้นมันดูเฉยๆนิดๆอ่ะ
Action!
เทคที่สองนะครับ
Look at the car, yeah.
I just hope that Team Sonia is the winner because uh, that means more international gangsters can go to the final walk. So hoping Susu.
One, two, go! Ah! Ah!
ชอบในสิ่งที่พอเขาวิ่งอ่ะเขามีตะโกนออกมา ไม่รู้สิ moment นั้นเนี่ยมันจะทำให้เราขนลุกไหม ถ้าทำได้เนี่ยป๊อปปี้มีคู่แข่ง
ถ่ายครบสอง take แล้วนะครับสำหรับทีมสัญญา
ก็หวังว่ากรรมการจะชอบ เพราะว่าพี่พิมคิดว่าวันนี้เขาหล่อแล้ววันนี้เขาเหมาะสมที่จะเป็นซูเปอร์แมน